เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมนะครับกับเกม Ragnarok Mobile นะฮะก็กลับมาที่ อี พี ที่หกนะครับก็อันนี้ขอคั่นรายการด้วยการพาไปเก็บเวลก่อนนะครับคือต้องเท้าความก่อนระหว่าง อี พี ห้า กับ อี พี หกเนี่ยผมอัดกันใช้เวลาห่างกันประมาณสามวันแล้วผมก็ไม่ค่อยว่างไงผมก็เลยไปไปหาวิธีการเก็บเวลมานะครับไม่ว่าจะเป็นการบอทหรือการทำ quest ประจำวันนะครับเพราะนั้นวันนี้เราจะขออ่าลุยนะครับคั่นรายการกันนิดนึงนะฮะจริงๆเราจะลุยในบีบารันใช่ไหมครับคราวนี้ยังไม่ลุยนะครับเราจะไปทำ quest กันนะฮะแล้วก็ไปบอทกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอกลับเมืองก่อนก็แล้วกันนะฮะ ไป เอ้ยกดกดผิดกดผิด เออกว่าจะส่งกลับบ้านได้นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวเราไป quest ป้ายกันนะครับไปดูที่ป้ายกันว่ามันมี quest อะไรบ้างนะครับซึ่งผมจะแนะนำเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเพราะว่าแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันบางทีมันให้ไปฆ่ามอนที่นั่นที่นู่นที่นี่ก็คือมันจะมี quest แค่สองประเภทอะเท่าที่ผมเจอคือ quest ฆ่ามอนกับ quest ไปหา เอ็น พี ซี อืมแค่นั้นเองนะครับอ่ะคุยกับ quest ป้ายนะครับนี่นะครับ quest ป้าย อ่าก็มันก็จะมีหลาย quest ใช่ไหมครับอ่ะก็ผมรับมาแล้วนะเดี๋ยวผม cancel ก่อนก็ได้ อ่ะคือถ้ายังไม่ได้รับมันจะเป็นสีส้มหมดเลยนะครับเรากดปุ๊บ อ่าแล้วก็เนี่ยเห็นไหมรับเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้พอเรารับ quest มาแล้วเนี่ยก็มันก็จะขึ้นเลยว่ามันให้ไปทำอะไรที่ไหนนะครับซึ่งอันเนี้ย มีทับยี่สิบห้าอย่างนี้แสดงว่าเป็นการฆ่า monster นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปหาที่เลยก็แล้วกันว่ามันให้ไปที่ไหนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกด มันให้ไป warp ไหนวะอ๋อให้ไปเมืองพายอนเหรอเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันฮะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปตามตามลูกศรไปนะฮะว่ามันให้ไปที่ไหนนะครับอ่ะเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นถ้าเป็น quest ฆ่า monster เนี่ยจะง่ายเพราะมันจะมีบอกว่าให้ไปฆ่าที่ไหนฆ่าตัวอะไรนะครับโอเคก็ขอขอเดินไปยังจุดหมายก่อนแล้วกัน โอ้โหผมจะบอกว่างานหยาบเลยครับมันให้ผมมาถ้ำมดซึ่ง <laughs> มันให้มาถ้ำมดครับซึ่งผมบอกเลยว่าเลเวลถ้าผมเนี่ยการสู้กับไอ้มดเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นจะเสียของปั๊มเยอะมากเดี๋ยวดูเลยก็แล้วกันสู้ยากจริง ผมจะเสียของเนี่ยเบิ้ลตั้งใส่ตั้งหลายรอบเลยนะครับ คือเพราะนั้นต้องปั๊มนะครับถ้าเกิดเราเจอให้มาสู้กับ monster level สูงสูงอย่างนี้ต้องปั๊มเนี่ยค่ายี่สิบกว่าตัวนะฮะโชคดีมันไม่ลุมเหมือนในแล็กแล็กหนึ่งนะถ้ามันลุมเหมือนในแล็กหนึ่งผมไม่มีทางชนะเลยนะครับแล้วคนที่มาที่นี่นี่คลาสสองกันหมดแล้วนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นพกของปั๊มมาด้วยก็แล้วกันเผื่อเจอกรณีที่ที่มันให้มาฆ่า monster เยอะๆอย่างนี้นะครับ ผมผมว่าผมจะตายกับจุด save แล้วเนี่ย จริงๆนะเนี่ยจริงนะเนี่ยเรื่องจริงนะเนี่ยปั๊ม red ไม่ทัน ปั๊ม red ไม่พอต้องปั๊ม blue ด้วย เอากดผิดเวนผมรีบกดเกินไป คือไปคือถ้าเกิดเรากดเบิ้ลน่ะโดยที่ไม่ได้ล็อกเป้าหมายอ่ะมันก็จะฆ่ามอนเออมันก็จะยิง monster ที่ใกล้ที่สุดให้อยู่ดีไงอืม เบิ้ลรัวๆเบิ้ลรัวๆยาปั๊มจะหมดแล้วน่ะ อีกที ตายปะโอเค เนี่ยแหละครับชีวิตลำเค็ญมากๆครับเจอ quest ที่มันให้มาฆ่ามอนเลเวลสูงกว่าเยอะๆนะฮะก็เป็นอย่างนี้แหละงั้นเดี๋ยวผมหาทางจัดการไอ้พวกมดพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดู quest ป้ายถัดไปกันเลยว่า quest อะไรนะครับ โอเคนะฮะกว่าจะเคลียร์มดได้นะครับอาศัยไปแจมเขาเอาครับ <laughs> อ่าจริงๆจริงๆถ้าเกิดเราสู้ไม่ได้แจมเขาเอานะฮะเพราะว่าก็จะได้ความคืบหน้าเหมือนกันนะครับโอเคนะฮะเราได้ เอ็กซ์ พี หมื่นเจ็ดพัน นะครับ job เก้าพันเก้าร้อย นะครับตังเท่านี้เงินเท่านี้นะฮะ อ่าตังเท่านี้แล้วก็ item เท่านี้นะครับแล้วสังเกตเห็นว่า อี เอ็กซ์ พี ที่ได้มันจะขึ้นนะครับพอดีไอประกาศเนี่ยมันดันบังอยู่จริงๆมันจะมีเวลาบอกนะครับว่าเราต้องทำ quest เนี่ยภายในอีกกี่ชั่วโมงมันจะรีแล้วก็จะมีบอกด้วยว่าทุกครั้งที่เราเคลียร์ quest น่ะรางวัลของ quest ถัดไปก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ จนสุดท้ายเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวลองรับ quest นี้กันต่อนะน่าจะฆ่ามอนอีกแล้วนะเนี่ยมีตัวเลขอยู่นะครับ กดรับนะฮะโอเคครับใช่ครับฆ่ามอนนะฮะ และทีนี้น่าไปดูจากสภาพแล้วให้ไปฆ่าที่ป่าอีกแล้วครับผม <laughs> นะก็เราจะต้องเดินไปที่ที่เรายังไม่เคยไปด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเลเวลผมสูงกว่า quest มาก นะ quest ผมจริงๆประมาณเลเวลยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเองแต่ว่าเลเวลผมไปสามสิบกว่าแล้วนะฮะอันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่ใช้คำว่าอะไรไม่อยากจะ ทำ quest ก็แล้วกันอยากจะ bot อย่างเดียวเออแต่ผมก็ลืมบอกไปเกมนี้เวลา bot อะ ดูที่ กดที่นี่แล้วก็กดที่ฟันเฟืองนะครับเราจะ bot ได้แค่สามร้อยนาทีเท่านั้นถ้าเกินสามร้อยนาทีเนี่ย อี เอ็กซ์ พี ที่ได้เนี่ยจะน้อยลงมาก เออเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็สู้ได้ทั้งหมดแค่ห้าชั่วโมงต่อวันเท่านั้นไม่แล้วก็ที่เหลือคือ อี เอ็กซ์ พี จะต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะครับอันนี้ก็บอกไว้กันละกันที่ผม bot ไปจะครบโควต้าแล้วเนี่ยเหลืออีกแค่เจ็ดสิบนาทีเองของวันนี้นะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวผมขอเดินทางไปต่อเลยก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อของนิดนึง เดี๋ยวเมื่อเมื่อกี้ใช้วงใช้วิงใช้ใช้ยาไปแทบจะหมดเลยนะครับซื้อก่อนซื้อก่อน เอ่อบูสักร้อยไปเลยแล้วกันอืมสองหมื่นห้านะครับ แล้วก็เดี๋ยว บี วิงด้วยซื้อชิปสองหมื่นห้าตังค์จะหมดแล้วเนี่ยมันแจกมาตอนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เมื่อวานเนี่ย แจกมาสองอ่าสี่แสนเนี่ยผมใช้ไปเกือบหมดเลยเนี่ยเพราะว่าผมซื้อบูมามาปั๊มไงมาปั๊ม bot อ่าบีวิงใช้เยอะอะจริงๆนะยี่สิบเลยก็แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินเกินคีย์เกินไปหน่อยยี่สิบเลยหมื่นนึง ตังค์จะหมดแล้วเดี๋ยวดูดิมีของขายไหมขายของก่อนนะฮะ
欢迎光临。
กดอันสองนะครับขายของ ขายได้ สองพัน จริงๆกด double click ก็ได้นี่ซอสเมดสองรูอ่ะขายขายเพื่อ ยันขายได้ สองพัน เคยพวกนี้มันเอาไว้ craft ของนะผมก็ไม่กล้าขายด้วยดิแต่บางทีคือตังค์ไม่มีแล้วไงก็เลยแบบจะจะคงจะขายอย่างเงี้ย เออก็ขายได้มันเป็นของที่ได้จาก monster คือไม่กล้าขายไงกลัวมันให้ใช้ quest อ่ะไม่เป็นไรก็ขายแค่นี้ก็แล้วกันเดี๋ยวยาจกหมดเมื่อไหร่ก็ <laughs> นะเดี๋ยวค่อยเอา เอาของมาขายนะครับไอเดี๋ยวเดี๋ยวผมอัปเกรดไอ้นี่แป๊บนึง อุปกรณ์ก่อนนะฮะตังจะหมดเดี๋ยวขออัพแต่อาวุธก็แล้วกันอืม โอเคขั้นสามอ่าเลเวลสามเก้าแล้วครับเอาล่ะเดี๋ยวขอเดินทางไปยังเป้าหมายก่อนนะครับไม่รู้ว่ารอบนี้จะให้ไปที่ไหนครับแต่ดูจากชื่อแล้วไม่น่าใช้ทำมดนะ เอาละมาถึงตรงนี้ครับรอบนี้สบายครับมีกลุ่ม monster กับมีคนอยู่ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็เลยทำให้เราสู้ง่ายครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฆ่าผิดตัวนะผมได้ quest ฆ่าตัวนี้นะฮะเมื่อกี้ไปตีกอบลินเฉยเลยนะครับอ่า map นี้อยู่ไหนนี่ครับผมกดให้ดูอีกครั้ง นี่ครับอยู่นี่ครับทะลุเดินทะลุกิฟเฟนมานะครับอ่าก็เป็นป่าใกล้ๆพวกป่าออกป่ากอบลินนั่นแหละครับเออนะ เพราะนั้นอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ quest ฆ่า monster เนาะอันนี้ไม่มีประเด็นนะครับเดี๋ยวจะสาธิต quest ต่อไปคือเป็น quest ที่ไม่ได้ฆ่า monster กันละกันนะครับเราเพราะว่ามันก็มีแค่ประมาณสองประเภทเท่านี้นะเดี๋ยวเราจะได้ไปลุยเนื้อเรื่องกันต่อเนาะ โอเคนะครับเคลียร์ quest goblin เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู quest ที่ไม่ใช่ฆ่า monster กันบ้างฮะเอายกตัวอย่างสักสองอันกันละกันนะฮะ เอ่อที่เหลือเป็นตัวเลขเนี่ยคิดว่าเป็นสู้กับมอนหมดแล้วน่าจะมีแค่สาม quest นี้เนาะเนี่ยสาม quest นี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดู quest นี้กันละกันนะครับ อ่า quest ที่ไม่ได้เป็นฆ่า monster นะฮะกดปุ๊บอ่ะมันก็จะมีเป็น guideline ให้เราอยู่ดีครับว่าเราต้องไปที่ไหนเห็นไหมอ่าเพราะนั้นก็เดี๋ยวเราเดินไปดูกันละกันว่ามันให้ไปไหนครับ โอเคเดินมาถึงที่หมายแล้วนะครับเห็นไหมมีบอกนะครับว่าต้องไปทางไหนนะครับและก็เพิ่งเห็นว่าอ้าวเป็น quest ถ่ายรูปซะงั้นนะฮะอ่ะถ่ายกันหน่อยก็แล้วกันนะครับถ่ายให้เห็นน้ำพุนะฮะ น้ำพุนี้เปิดลงไปสู่กิฟเฟเนียนั่นเองนะครับน้ำพุนี้ นะโอเคนะครับอ่ะก็ไหนๆที่กิฟเฟนมันก็มีป้ายแล้วผมก็ขอคุยป้ายที่กิฟเฟนเลยก็แล้วกันนะฮะอย่างที่บอกนะว่ามันคุยป้ายเมืองไหนก็ได้นะครับเพราะตอนนี้เลเวลของผมเนี่ยมันอยู่ราวๆกิฟเฟนนะถูกแล้วนะฮะเพราะนั้น รับ quest กันต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างอีกสัก quest สอง quest ครับอ่ะ quest นี้นะฮะอ่ะดูซิมันให้ไปไหนนะครับ จะดึง นะครับอ่ะคือเสียอย่างหนึ่งคือตรงที่ว่าอ่ามันไม่ใช้คำว่าอะไรอ่ะคือมันน่าจะมีแบบกด อ่ารูปโลกแล้วแล้วแล้วบอกเนาะว่า quest ปัจจุบันที่เราล็อกไว้อ่ะมันให้ไปทำ quest ที่ไหนซึ่งซึ่งไอ้ที่มีเครื่องหมายตกใจสีแดงนี่คือมี quest ย่อยให้ทำไงแต่ไม่ได้เป็น quest ที่หลักที่เรากำลังสนใจอยู่ รอบนี้เลยไม่รู้มันให้ไปไหนเลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดหมายเลยก็แล้วกัน โอเคนะฮะรอบนี้มันให้มาบีบารันนะฮะก็นะ <laughs> เป็น quest ถ่ายรูปครับให้ถ่ายกับต้นไม้ซะอย่างนั้นนะฮะ ก็ชิวๆครับสำหรับ quest นี้นะฮะ แต่ว่ายังไม่เจอ quest ให้ให้ให้คุยเลยนะมีแต่ quest ถ่ายรูปแฮะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูอีก quest หนึ่งกันนะฮะอืมสังเกตนะตอนผมอยู่กิฟมันให้มาบิบารันตอนผมอยู่อิสูดมันให้มากิฟคือแบบ <laughs> เออจะให้พี่เดินไปเดินมาทำไมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดใครอ่านออกมันก็ warp ได้ไง เออมันก็ warp เอาง่ายกว่าเยอะอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู quest สุดท้ายของของวันนี้ที่ไม่ใช่เป็นการต่อสู้ดูนะฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงส่ง quest ก่อนอ่ะดู อี เอ็กซ์ พี นะครับเริ่มจาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้ สองหมื่น กว่าแล้วนะฮะ อ่ะเหลือ quest สุดท้ายแล้วใช่ไหมที่ไม่ใช่การต่อสู้เอ้ยหรือใช่ว่ามีเลขยี่สิบลองดูนะฮะ ผมอาจจะสันนิษฐานผิดก็ได้อ้าวต่อสู้แล้วนี่หว่าเออที่เหลือต่อสู้หมดแล้วครับไม่มีไม่มีอ่า quest ไอ้นี่แหละนะที่เหลือต่อสู้หมดแล้วคือผมจะบอกว่าไงดีผมจะบอกว่าบาง quest มันเป็นแค่เดินคุย แล้วแบบมันมี ใช้คำว่าอะไรสมมุติแล้วกันเป็นคลิปส่งส่งคนพาเพนรู้รู้จักเพนใช่ไหมปลาเออปลาพาปลาไปส่งกับ เอ็น พี ซี อะไรเงี้ยเออมีเหมือนกันมีเหมือนกันนะแต่ว่าอ่าเลเวลผมอาจจะสูงเกินไปละก็เลยไม่มี quest ส่งส่งคนละอ่ะก็เลยมีแต่ quest ถ่ายรูปคือสรุปก็คือมีสามประเภทคือ quest ถ่ายรูป quest ส่งคนแล้วก็ quest ล่า monster นะซึ่งอย่างที่เห็นครับเลเวลประมาณผมนี่เจอแต่ฆ่า monster รัวๆนะครับก็เนี่ยแหละราวๆนี้นะฮะราวๆนี้สำหรับ quest ป้ายนะครับก็แนะนำให้ทำทุกวันทำให้หมดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุด bot อ่าว่าเลเวลประมาณคลิปที่แล้วอะครับเลเวลประมาณยี่สิบห้าขึ้นมาถึงสี่สิบเขาไป bot ที่ไหนกันอ่าเขาไป bot ที่ไหนกันอ่าเดี๋ยวรอขอสักครู่ครับขอส่ง quest ป้ายก่อนก็แล้วกันนะทำให้เสร็จก่อน เอาล่ะก็เคลียร์ quest ป้ายหมดแล้วนะครับเหลือ quest เดียวครับหาขาหนอนแดงนะฮะยี่สิบอันนะครับก็ใช้เวลาสักพักใหญ่เลยสังเกตนะครับว่าตอนแรกเราเริ่มจาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะแล้วก็จะไปจบที่ สามหมื่นสี่พัน นะก็อย่างที่บอกเนาะว่า อี เอ็กซ์ พี ที่เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะแล้วดูเลเวลของผมครับพอดีไอ้หลอดประกาศมันบังเหลือเกินนะฮะคือจะบอกว่าจะเลเวลสี่สิบแล้วเนี่ยอีกแค่ประมาณสิบ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็จะเลเวลสี่สิบนะก็จะเห็นว่าเออมัน มันเวลดีนะถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดว่าเราทำ quest ป้ายทำทุกวันนะมันควรทำทุกวันนะครับเพื่อที่จะได้เลเวลสูงขึ้นนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมจะ พาไป bot นะครับก็ในช่วงเลเวลสามสิบยิงยี่สิบห้าขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มมา bot ที่นี่ได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไป bot กันนะครับก็อันที่สามนะฮะเราไปจุดเรือล่ม นะครับ warp ไปปุ๊บ bot ได้เลยครับผม <laughs> warp ไปแล้ว bot ได้เลยนะก็มันจะอยู่ในห้องนี้ถ้าเกิดเราอยู่ในห้องเนี้ย เอ็น พี ซี จะ heal ให้เราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราฆ่ามอนโดยที่เรายืนอยู่ในห้องเนี้ย มันก็จะเลือดเราก็จะไม่มีวันลดไงก็จะมี เอ็น พี ซี คอย heal ให้ตลอดสังเกตคนมา bot กันครับ คือทุกอาชีพที่มี skill โจมตีเป็นหมู่จะมา bot ที่นี่หมดนะครับแล้วเราเป็น archer เราก็มี skill เป็นหมู่เหมือนกันใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราลอง set bot กันนะครับ อ่า set bot ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะสั่งให้ Arrow Shower อย่างเดียวไม่ยิงธรรมดาเลยนะครับอ่าก็เอาเอาเอายิงธรรมดาออกแล้วกดปุ่มเขียวนะมันก็จะมันก็จะบอกว่าเอ้ยแน่ใจนะว่าจะเอาออกอะไรเงี้ยเป็นต้นแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ Arrow Shower นะครับ แล้วก็ heal แค่นี้พอเผื่อพลาดพลั้งอ่าส่วนถ้าเกิดจะเอาโจมตีธรรมดากลับมาก็ไปเลือกแถบที่สองนะครับโจมตีธรรมดาคืออันนี้ใช่ไหมอ่าก็ถ้าอยากจะเอากลับมาก็ลากมาได้ อ่าผมก็ bot ที่นี่เลยนะครับ อ่าแล้วก็ bot โดยที่ให้เล็งตัวนี้ครับไอเล็งเลเวลสามสิบนั่นแหละครับแล้วก็ให้ Arrow Shower ไป นั่นแหละครับทำแค่นี้แหละครับ อ่าแล้วก็อาจจะกินยาให้ mana ให้ mana มันเด้งใช่ไหมอ่านั่นแหละกินยาให้ mana มันเด้งนะครับเป็นเวลาสามสิบนาทีฮะให้มันเด้งไวขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดเราอยู่หน้าจออยากเวลเร็วๆเราก็คอยกดยาอ่าซื้อซื้อ brew มาเยอะๆนะแล้วก็เนี่ยมาทำอย่างเงี้ย Arrow Shower ไปเห็นไหมครับ เพราะว่าศัตรูมันเกิดเรื่อยๆนะฮะเห็นไหมเกิดเรื่อยๆเพราะนั้นเราอาจจะไปยืนแล้วก็ Arrow Shower ตรงนี้รัวๆเลยก็ได้ดูคนเนี่ยครับเห็นไหม ถึงขั้น ถึงขั้นแสดงผลคนได้ไม่หมดอ่ะคิดดูก็แล้วกันคนเยอะขนาดไหน นะเดี๋ยวถ้าบางคนอาอาจจะสั่งให้โจมตีธรรมดาก็ได้นะก็ถ้าเกิดอยากให้ตีธรรมดาก็ก็ได้มันก็จะคนละอิริยาบถกันนะครับก็คือตีธรรมดาปุ๊บมอนที่นี่มันจะลุมไงถ้าเกิดมันเห็นเรายิงปุ๊บมอนที่มีมันก็จะแห่วิ่งเข้าหาเรานะครับ อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นนะฮะเพราะนั้นอาจจะบอทโดยเอาโจมตีกลับมาก็ได้นะครับจะได้ยิงไปแล้วก็ Arrow Shower ไป อ่าแต่ก็อย่างที่บอกนะถ้าเกิดเราอยู่หน้าจออ่ะเรา Arrow Shower อย่างเดียวแล้วกดบูเอาซื้อบูมาเยอะๆแล้วก็ให้ Arrow Shower อย่างเดียวนะครับ นั่นแหละ เนี่ยบอทที่นี่ได้ยาวๆเลยก็ผมบอทตั้งแต่ก็อย่างที่เห็นอ่ะจากคลิปที่แล้วเลเวลเท่าไหร่อ่ะในคลิปนี้ก็อย่างที่เห็นเลยก็คือมาเกือบเวลสี่สิบเลยนะครับก็บอทตรงนี้ได้ยาวๆนะครับและก็คิดว่าน่าจะได้ยันนู่นอ่ะเปลี่ยนอาชีพอ่าแล้วก็ใครใครที่เล่นพีท อ่าเล่นพีทมี skill แมกนัสใช่ไหมครับอ่าแมกนัสเอ็กซ์อ่านว่าอะไรอ่ะแมกนัสเอ็กซอร์ซิสมัสอ่ะนั่นแหละก็มาแมกนัสได้นะครับใครที่เล่น mage มี skill firewall ก็มา firewall ที่นี่ เพราะว่าโดนรอบตัวโดนเป็นหมู่นะอ่านั่นแหละนี่ก็คือเป็นที่บอทนะครับเคยนำเสนอในแฟนเพจไปเรียบร้อยแล้ว โอเคนะฮะก็เนี่ยแหละเป็นอ่าเทคนิคการเก็บเลเวลในช่วงกลางๆนะครับคลิปนี้จะสั้นนิดนึงนะคลิปนี้จะสั้นนิดนึงเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปลุยต่อที่บีบารันนะครับเนื่องจากคลิปนี้มาแทรกใช่ไหมอ่าก็เลยอาจจะใช้เวลานิดเดียวก็แนะนำที่เก็บเลเวลแล้วก็วิธีการเก็บเลเวลอย่างรวดเร็วกันไปนะครับเอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้ อี พี ที่หกครับก็พามาดู จุดบอทนะครับแล้วก็ การทำ quest ป้ายนะครับเป็นแนวทางในการทำ quest ป้ายนะครับก็ทำให้ อี เอ็กซ์ พี ของเราเนี่ยขึ้นกระฉุดกระชาดเลยเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้กับผมนาย Shorty Bluejova คงต้องขอขอตัวลาไปก่อนนะครับมีอะไรผิดพลาดประการใดไปขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะเอาเอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันบ๊ายบายไม่มีอะไรพูดแล้วบ๊ายบายครับ